ด้วยสวัสดีน้องจ๋า
นี่ครับ
บางคนสงสัยว่าเอ๊ะบุญโทนมายุ่งอะไรคนนี้ด้วย เดี๋ยวขอคุยนิดนะฮะ
ครับครับครับ
จริง ๆ แล้วผมไม่ได้วุ่นวายกับงานวันเกิดน้อง Aof เลย เพราะผมเป็นแฟนคลับน้อง Aof โดยตรงอยู่แล้ว
เผยตัวเผยตัวอีกแล้ว
ผมเป็นแฟนคลับน้อง Aof ตั้งแต่ยังไม่มีสิวบนใบหน้า
ตอนนี้หายหมดแล้วนะ
เหรอ เนี่ย ยังไงก็แล้วแต่นะ พูดถึงความสามารถของเด็กคนนี้แล้วผมยอมรับว่า แหมผมไม่เคยมีลูกศิษย์ในชีวิตเลยนะ มีแต่ลูกสาว
ไม่เคยสอนใครเลย
ผมมีแต่ลูกสาวไม่เคยมีลูกศิษย์เลย ลูกผมเองยังทำไม่ได้อย่างน้อง Aof เลยคิดดูสิเขาเรียกว่าใกล้เกลือกินด่างใช่ไหมฮะ อันนี้เราอยู่ห่างก็เหมือนอยู่ใกล้กัน
ครับ
อ่า ไหนน้องแหล่สักนิดหนึ่งสิ
เอาตรงไหนครับ
เอาตรงไหนก็ได้เอา ที่น้อง Aof แหล่นะ ลองนิดนึง คีย์แล้วเอาคีย์เขาคีย์เขาคีย์เขา เอา D เอา D minor หรือ E minor
โอ้
อ่า
เอา F flat minor sharp seven
แหมเอาเอา E minor แล้วกันอ่ะ
E minor E minor
อ่ะ ให้น้อง Aof ขึ้นก่อนเลย
พี่บุญโทน
อ่ะ
คนหนุ่ม
ถูกต้อง
เห็นแล้วกลุ้มใจเสียจริง
อ้าว เออ
เห็นเขาวิ่งวิ่งเป็นข้างลิง
เออ
น่ารักจริงๆนะพี่บุญโทน
น้อง Aof พี่ขอขอบน้องเหลือเกินนะขอบคุณน้องที่ไม่มางเมินละท่านผู้เจริญเชิญมามากมีละเป็นงานวันเกิดละ birthday น้อง Aof ละทุกคนก็ชอบนะน้อง Aof คนนี้หนุ่มพนันนั้นนะเขาเป็นคนดีพ่อแม่เขามีความรู้เมตตาสั่งสอนให้โลกทำถูกละเป็นนิดนะไอเรื่องทำผิดพิจารณาขอบคุณคุณแม่ขอบคุณคุณป้าที่เลี้ยงน้อง Aof มานั้นจนได้ดีและเป็นศิลปินละทั่วถิ่นเมืองไทยละสาวสาวทั้งหลายสุภาพสตรีและนิยมชมชอบละน้อง Aof คนดีน้อง Aof คนดีนะจะว่าอย่างไร
หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า สวยเนาะ
ดีมาก ดีมาก ทำได้น้องทำได้เห็นไหมฮะ
ทำได้ทำได้
น้องแหล่ได้จริงๆ
ลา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 
เห็นไหมเห็นไหม อย่ากลัวเนี่ย โอ้ ก็อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอะไรที่ยังยังใหม่ๆอยู่จริงๆเขาได้ไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้เตรียมใจมาแต่แหล่จริงๆก็แหล่ได้
แหล่ได้แหล่ได้
เออไอ้ แหล่จริงๆแหล่ได้จริงๆอ่า
เอาไว้เป็นว่า ฮะ เสียงแหลมโกหกแหล่ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอเดี๋ยวไปเจอ Aof แหล่แบบเต็มเต็ม
เออ
กันกันบนคอนเสิร์ต The Winner
เออวันที่ไหนนะวันที่เท่าไหร่นะ
ไอ้ไอ้วันที่ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบสองสิงหาคมครับ
อ่ายี่สิบสองสิงหาคมเนี่ยรับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ Aof แหล่ยาว
แต่ยาวสามหน้ากระดาษ เอ สี่
เออ
อาจารย์เฮ้ย
นะ
อาจารย์บุญโทนเขียนเนื้อมาให้นะฮะก็แบบช่วยสอน
ก็ ผมไม่ได้เขียนเนื้อหรอก เขาเล่าให้ผมฟัง แล้วผม
อ๋อใช่เล่าให้ฟังก่อน
คุณเล่าผมฟังยังไงผมก็ เขียนตัวหนังสือให้คุณแบบนั้นแล้วคุณก็ไปประดิษฐ์ประดอยร้อยแก้วร้อยกองผิดถูกก็ช่วยเอาหน่อยก็เป็นคนที่แต่งกลอนเป็น
ใช่ครับออกแต่งก่อน
แต่งกลอนเก่งแต่ว่าไม่ไม่ยอมจะใช้อะไรไอ้ที่แบบเนี้ยถ้าใช้แล้วจะเก่งมากๆเลย
ต้องไปอยู่บ้านพี่บุญโทนเลยฮะ
โอ้โห
จะได้เก่งๆ
ออฟ ออฟไปคนเดียวผมไม่ว่ากลัวเขาจะมากันทั้งหมด ผมจะอะไรเลี้ยงเขาละออฟเอ๋ย
Aof อ่ะ อาจจะเกรงใจพี่บุญโทนครับก็เลยอยากจะศึกษาจากลูกสาวก่อน
ไม่เป็นไรฮะ
ให้เขาสอนก่อน
ปลอดภัยฮะน้องเพิ่งสิบสองปีเอง
ไม่ต้องกลัวดาราเข้าคุกไม่ผิด
นะ
แป๊บเดียวก็ออก
อย่างน้อง Aof เนี่ยไม่มีผมยินดีเลยขอให้ขอให้คุณพ่อคุณแม่มาคุยกับผมแล้วกัน เนี่ย แฟนคลับน้อง Aof ก็สงสัยคุณโทนขายลูกสาวจริงหรือเปล่า ล้อเล่นน้องสาวเขานั่นแหละน้องสาวเขานั่นแหละ
เขาเรียกว่าสืบสานวัฒนธรรมไทย
อือฮึ เดี๋ยวน้อง Aof เดี๋ยวจะให้ผมแหล่ต่อสักนิดนึงไหม
ดีครับอยากฟังมากทุกคนอยากฟัง เดี๋ยวไปเป็นคนดูเลยนะ
เจริญสุขทุกทุกคนและอย่าเจ็บอย่าจนละหน้ามนน้องพี่ยี่สิบสองเดือนสิงหานี้เวลาใครมีโปรดเป็นแรงใจละไปชมน้อง Aof Aof หนึ่งสองสามสี่ห้าและหกรวมพลังยิ่งใหญ่จัดกันที่นี่หรือว่าที่ไหน จัดที่เมืองไทยก็แล้วกันคนดีนะเชิญครับท่านเชิญกันทั้งหลายบรรดาหญิงชายที่มาวันนี้และขอบคุณทุกคนและบุญโทนคนนี้ขอกราบสวัสดีนะพี่ป้ามากมายเวลาน้องออกนะไปออกคอนเสิร์ตเชิญมากันเถิดละมากันให้ได้ชวนน้อง ชวนพี่และชวนเพื่อนหญิงชาย ลูกจูงก็ได้ ชวนหลานมาก็มีเพื่อจะได้เชียร์ Aof นะว่าสุขละพนักนะเอาคนเข้าจับนะให้ Aof คนดีหวัดดีครับแม่ ก็มีไมตรีเสื้อสีสวยดีสีชมพูแปลกตา แม่นั้นเลี้ยงลูกว่าถูกผิดชอบเขาเลี้ยงน้อง Aof เป็นเวลานานมาอายุยี่สิบปี ปีนี้กว่ากว่าเอาไว้ปีหน้า อายุก้าวไกลปีนี้วันเกิด birthday น้อง Aof วันนี้กี่รอบอายุน้องเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ก็สองรอบแล้วไซปีหน้าเดาได้ยี่สิบห้าทันทีนะเอาไว้ปีโน้นนะต้องยี่สิบหกนะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าปีอยากให้น้อง Aof อยู่นานๆน้องพี่อยู่ถึงสามสิบปีสามสิบเอ็ดทันใดให้น้อง Aof จงเจริญอยู่ถึงสามสิบสองสามสามสามสี่ สิบเอ็ดห้าสิบสองและห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหก สภาพนี้เลยเหรอนับไปเรื่อย แปดสิบ แปดสิบสี่แปดสิบห้าแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแปดสิบเก้าเจ็ดสี่เออนับผิดร้อยปีนะคงเป็นอย่างไรให้น้องน้อยอายุร้อยปีแล้วคุณพี่พี่ละจะอายุเท่าไหร่ พวกเราท่องกันเอาไว้ อายุเท่าไรเป็นตัวเลขนั่นสิเกินความละพึกความฮึกความฮักความปฏิบัติต้องแบบคนนี้ละขอให้น้อง Aof อยู่กับแฟนคลับที่ดีอยู่กันอย่างแบบนี้สักร้อยปีเป็นยังไงขอให้ทุกท่านที่มางานวันนี้นั้นจงสุขดีและมีโชคมีชัยเอาไว้ปีหน้าหรือว่ามาใหม่เราวันเกิดน้องชายแล้วผมจะมาอีกทีละอายุวันโนสุขภาพสุขภาและขอให้มีพลังมีกำลังกว่านี้ขอให้น้อง Aof นั้นจง happy แฟนที่นี่และโชคดีกันทุกคน ครับ
ปรบมือเสียงปรบมือให้พี่บุญโทนด้วย
ร้องใหม่ไม่ได้ยังเก่าแล้วนะเนี่ย ขอบคุณแฟนคลับน้อง Aof ทุกท่านเลยนะครับที่มาวันนี้นะฮะและโดยเฉพาะผมขอเรียกคุณพี่แล้วกันนะฮะที่ขอบคุณครับที่เอารางวัลให้ผม หนึ่งพัน บาทนะครับขอบคุณครับ นอกนั้นก็เป็นป้าๆทุกท่านเลยนะฮะ นับผิดนะ สองพันบาท
สองพันครับสองพัน
โอ้โหคุณพี่นี่ใจดีมากๆเลยนะครับบ้านเลขที่เท่าไหร่ฮะ
แล้วที่เหลือล่ะครับ ที่เหลือล่ะครับ
ก็ใจดีแต่น้อยกว่าคุณพี่หน่อยฮะ ใจดีทุก ใจดีทุกท่านเลยนะเรื่องเงินเรื่องทองสำหรับบุญโทนไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกครับนี่เรื่องจริงนะฮะเรื่องใหญ่สำหรับบุญโทนก็คือเรื่องเงินกับเรื่องทองนี่แหละ ภาษาไทยพูดแล้วต้องจำเอานะผมก็มาช่วยสร้างความบันเทิงให้ท่านนะนักร้องนักดนตรีมีสองอย่างที่จ้างมาคือเล่นแก้รำคาญกับทำให้รำคาญ ถ้าใครคิดผมแก้รำคาญได้ก็ถือว่านักดนตรีทำให้ท่านรำคาญแล้วกันนะครับ เงินสองพันนี้ผมจะไปไปไหนแล้วฮะผมจะเก็บเอาไว้ใช้ฮะ
ฮะ
จะให้น้องน้องเขารวยกับผมอีกบ้านเขารถไม่รู้กี่คันพ่อ
คิดว่าบอกจะให้ Aof
พ่อเขารวยแม่เขาก็รวยโอ้โห ผมผมเคยผ่านๆไปบ้านไม่กล้าเข้า
ทำไมครับ
นึกก็วังอะสิ
โอ้ยโอ้
เป็นเป็นเป็นอะไรที่ สร้างเนื้อสร้างตัวจากตัวเองนะแล้วแล้วงานวันเกิดคุณพ่อถึงยัง
ยังครับยัง
แล้วงานวันเกิดตัวเองที่ว่าจะเซอร์ไพรส์คุณพ่อด้วยอะไรนะพูดได้ปะ
เรื่องเรื่องอะไร ยังดิ
ยังนะยังพูดไม่ได้นะยัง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 คุณแม่ห้ามพูดห้ามพูดนะ
ยัง นี่ไงเซอร์ไพรส์ด้วยซีดี
อ่า โอ้ยเอาซีดีหนังโป๊มาแจกกันเนี่ย
เออ ไม่ใช่โอ้โห
อ๋อ ผมนึกว่าสาวๆสิเนี่ย
สาวอะไร
ก็เห็นแหมโชว์ไหล่ซะขนาดนี้ใครยังไม่เอ็กซ์นะฮะ เอาพระพุทธรูป <laughs> ผมว่าตาไว
ดูให้ดี
มือน้อง Aof ไปปิดข้างที่มีจีวรไว้เนี่ยผมก็โอ้โหเนี่ยเนี่ยทั้งขาวทั้งอวบเลยกันนะโอ้โหเนี่ย ผมนึกว่าอะไรนึกว่าจะ
เออจริงเหมือนกันเพราะอุ้ยไม่เอาไม่ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ไม่ได้นะเด็
แต่พอปิดแล้วเหมือนมิยาบิจริงนะ
เนี่ยก็เนี่ยผมเอามาให้แล้วก็ปิดอย่างเงี้ยทั้งทั้งขาวทั้งอวบปิดอย่างเงี้ยเอาปิดจีวรไว้อย่างเงี้ยเออก็สาธุนะฮะชาติหน้าฉันใดขอให้ผมเนี่ยได้มาเป็นคู่ร่วมกับน้อง Aof ใหม่คือหมายว่าคู่ร่วมงาน
อ่าครับ
คู่ร่วมบารมี
เป็นอาจารย์กันอีก
ผมไม่ร่วมหอกับคุณหรอกครับ ก็ถือว่าขอบคุณน้อง Aof อย่างสูงนะขอบคุณแม่คุณป้าขอบคุณแฟนคลับทุกท่านครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณโอเค
ครับขอบคุณมากขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ สนุกสนานกับพี่บุญโทนนะครับก็น่ารักมาก พี่นกนะครับผม แฟนพี่บุญโทนเขาโทรมาบอกว่าเดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งพี่บุญโทนไป ตัวตัวเข้ามาไม่ได้ก็ฝากใจมานะครับขอบคุณมาก อยากจะอยากจะแหล่ให้ได้อย่างพี่บุญโทนจริงๆนะในอนาคต ตอนนี้ยังยังแบบ ยังพื้นฐานพื้นฐานอยู่หรืออยากฟังว่าแหล่อีก เดี๋ยวจะโดนแบบเมื่อกี้นะ โอ้โหดนตรี เป็นแฟนคลับ Aof มานานทุกทุกท่านรู้สึกยังไง อยากจะบอกอยากร้องอะไร ให้เพียงเพียงบอกกันไปเดี๋ยว Aof จะทำเอ้ยจบแล้วหนึ่งจบแล้วหนึ่ง ใครตบมือนั้นขอให้รวย ข้างหน้าขอช่วยตบมือด้วยสิ Aof คนนี้จะเป็นคนดีให้น้องน้องพี่ มารักกัน พอแล้วพอแล้วครับพอแล้วครับ อย่ามันเมามันเมามันเมาไปจริงที่แบบใจมันไปนะแต่ว่าแบบ ยังแต่คำยังไม่มา โอเคอ่ะ ก็ก็ชอบนะครับชอบเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าว่างๆเมื่อไหร่ก็คงจะได้ไปเรียนรู้จากพี่บุญโทนอีก ชอบมากจริงๆกับการแหล่เนี่ยแบบว่า คนฟังจะนั่งยิ้มนะจริงไหมฮะ เท่าที่สังเกตมาเนี่ยแบบเออคำต่อไปจะสวยงามแค่ไหน เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ใกล้ที่จะอีกสิบห้านาทีก็ต้องล้างลากันแล้ว ฮะ ครึ่งทางเอง อย่าดิยิ่งคอยตามคนง่ายอยู่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้เป็นของขวัญจาก แฟนคลับ เอ่อทั่วๆไปนะครับมิตรรักแฟนเพลงทั่วไปแต่ ของขวัญจากแต่ละคนแต่ละชนชั้นก็จะต่างกันออกไปจริงไหมฮะ เพราะฉะนั้นอย่างเดี๋ยวดิเดี๋ยวสิ แต่ละอาชีพแล้วกันอ่ะ อุตส่าห์เทิร์นอยู่ข้างบนเลยนะเนี่ย ของขวัญจากพี่วัตตาเนี่ยน่าจะเป็นละครอีกสักเรื่อง เมื่อกี้ของขวัญจากพี่บุญโทนมาแหล่ให้ Aof แล้ว ของขวัญจากนักเขียนเล่าคืออะไรหรือ อ่าก็วันนี้ Aof ก็ Happy Birthday to me นะครับก็อยากให้ทุกคน มีความสุขกันมากๆหลังจากวันนี้ไปเดี๋ยวปีหน้าก็มาเจอเจอกันอีกนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ Aof ก็มีโชว์พิเศษ แต่ไม่รู้ว่าจะชอบหรือเปล่า ยังไม่ได้แสดงเลย อ่ะ อยากจะเจอกันหรือยังครับ พอดีว่า Aof มีนักร้องพระพิฆเนศทองคำได้รับรางวัลมาฮะส่งตรงจากเกาหลี ทุกท่าน พร้อมที่จะรับฟังรับชมรับได้ยินกันหรือยัง ฮะ เดี๋ยวขอเปิดด้วยเพลงนี้ก่อน